สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ คุณหมอสตอรี่นะครับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงเทศกาลหยุดยาวเลยนะครับ
คุณหมอสตอรี่นะคะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่อาสาฬหบูชาเข้าพรรษาเลยนะครับ หยุดหยุดแบบนี้ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าครับ
อืมอยู่แล้วต้องไปเที่ยวกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าคุณผู้ชมทางบ้านจะไปเที่ยวไหนกันนะคะ เราจากใจรายการคุณหมอสตอรี่นะคะ
ครับ
ก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยเดินทางปลอดภัยนะคะ
ใช่ย้ายถึงกับศุกร์เมา
อืม
เสาร์นอน อาทิตย์ถอนจันทร์ลา
อาทิตย์ถอน
อย่างนั้นไม่ได้นะครับดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับเออแล้วก็รู้ไหมครับน้องยุ้ย
<laughs> อย่างนั้นไม่ได้ อืมค่ะ อืม
พูดถึงวันหยุดยาวเนี่ยทำไมคนเราถึงจะชอบไปเที่ยวครับ
ทำไมล่ะคะพี่หมอ
เพราะคนเราเนี่ยนะครับเวลาที่ตลอดเวลาที่เรานั่งทำงานเนี่ยนะครับโอ้ตลอด
อืม
แปด ชั่วโมงในออฟฟิศนะครับไม่ว่าจะปวดหลังปวดหัวไมเกรน
อืม
นิ้วล็อกต่างๆนะครับโอ้โหจนเป็นออฟฟิศซินโดรมก็ไปหมดเลยเนี่ยนะครับเราก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อคลายเครียด
อืม อืม
อืม
ว่าแต่ว่าน้องยุ้ยก็เป็นเหมือนกันฮะปวดหลังปวดเอวปวดขาอ่ะ
อ่ะ
ว่าแต่ว่าบริษัทไหนที่จะติดต่อพี่หมอนี่นะคะไปเป็นวิทยากรไปคุยไปจัดเวิร์กช็อปนี่นะก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยศูนย์แปดเก้านะคะสี่เก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเก้าค่ะ
อ่ะฮะ น่ารักที่สุดเลยนะครับ
อืม
น้องยุ้ยรู้งานเป็นที่สุดแบบนี้เนี่ยนะครับออชอบมากๆปลื้มมากๆ แต่น้องยุ้ยรู้ไหมครับ มีคนอีกหนึ่งประเภทนะครับ
อืม
ที่เขาแบบว่าวันหยุดพักผ่อนเนี่ยนะครับเขาเลือกที่จะอยู่บ้านมากกว่าที่จะไปที่ไหน
อืม
เพราะว่าบ้านคือวิมานของเราเนี่ย
อืม อืมเพราะอะไรอะคะพี่หมอ
อืม เพราะว่าพวกนี้เนี่ยนะครับเวลาปกติเวลาที่ทำงานเขาเขาจะชอบเดินทาง เป็นคนที่ต้องทำงานด้วยการเดินทาง
อืม
เพราะฉะนั้นถึงวันหยุดพักผ่อนเนี่ยนะครับเขาก็เลยเลือกที่จะอยู่กับกับบ้านมากกว่านะครับ
อืม
แต่ก็พูดไปแล้วเนี่ยก็ขำบางคนนะครับ
ขำทำไมอะพี่หมอ
เอาก็บางคนนะครับทำงานเหนื่อยแทบแย่นะครับ
อืม อืมค่ะ
เพื่อที่จะหาเงินมาซื้อบ้านหลังใหญ่หลังโตแต่สุดท้ายแล้วนะครับ
อืม
คนที่ได้อยู่บ้านจริงๆกลับกลายเป็นพวกคนงานต่างต่างด้าว
อืม เออใช่พูดแล้วก็
เออกลายเป็นทำ ทำงานเงินเยอะๆมากมาย แต่ว่าเอามาซื้อบ้านให้ชาวต่างด้าวอยู่แทน
ว่าแล้วก็น่าขำ
ตัวเองไม่ได้อยู่
อืมว่าแล้วก็น่าขำนะคุณผู้ชมเนาะอืมแล้วจะไปมีความสุขอะไรอะคะพี่หมอแบบเนี้ย
อืม ทำงานซะจนเครียดซะแทบแย่นะครับ
อืมเครียดมากอืม
แต่ว่าสุดท้ายก็ไปซื้อบ้านให้คนอื่นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้หมอกอล์ฟก็เลยอาสามาคลายเครียดให้กับทุกท่านในรายการเลยนะครับ
อืม อืมค่ะ
ดูเทคนิคการปรับความคิดดีกว่าครับ ว่าเครียดจากเรื่องต่างๆ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นรถติดอกหักหรือว่ามีอาหารอะไรแก้เครียดเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมอะไรแก้เครียดบ้างอืม
อืมและที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมจะมีคลิปคนดังนะคะ
ครับ
มาคุยเรื่องเครียดกับเราด้วยนะคะ
คลิปคนดังวันนี้เป็นจิตแพทย์ด้วยบอกไว้เลยนะครับแล้วก็น้องยุ้ยครับแขกรับเชิญเราเป็นใครเอ่ย
อื มค่ะ แขกรับเชิญของเรานะคะวันนี้เป็นคนดังซึ่งมีความสามารถเยอะมากเป็นผู้หญิงเก่ง
อืมแต่เป็นใครนี่อยากรู้นะครับ
อืม
เดี๋ยวจะต้องติดตามชมช่วงท้ายด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนใครที่จะโฟนอินรับของรางวัลจากทางรายการนะครับ อย่าลืมเบอร์ของเรานะครับ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด นะครับ
ค่ะ
โทรมาได้ตั้งแต่ช่วงหน้าเลยนะครับ ช่วงนี้เบรกโฆษณาตามคำขอของน้องยุ้ยก่อนครับ
ค่ะ
ยิ้มยิ้มกันหรือยัง
หาพี่หมอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
อืมลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วเนี่ยนะครับเบื่อหรือยัง
เบื่อมากเลยค่ะพี่หมอลองมาหมดทุกวิธีละทั้งฉีดกลูต้าฉีดวิตามิน
อืม อืม
ไม่เห็นผิวจะใสขึ้นเลยแย่ลงยิ่งกว่าเดิมอีก
โอ้โหถ้าอย่างนั้นนี่ไม่ต้องลองแล้วจ้ะนี่ครับใช้ดีสกินดีกว่า
ดีสกินดีอย่างไรคะพี่หมอ
ดีสกินเป็นเซรั่มนวัตกรรมใหม่ครับที่รวมทั้งเรื่องของสาร กระชับรูขุมขนลบรอยเหี่ยวย่นต้านจุดด่างดำนะครับต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็ ป้องกันการเกิดสิวนะครับรวมไปถึงมีสารบำรุงผิวรวมในหนึ่งเดียวเลยนะจ๊ะ
อุ้ยดีอย่างนี้มีหมอแนะนำอีกต่างหากผ่านอย.ด้วยขอเลยแล้วกันนะคะ
อืม ช่วงรับเคสสนับสนุนโดยละมุนรักบริการถ่ายภาพเคลื่อนไหวงานแต่งงานในรูปแบบภาพยนตร์ ขอต้อนรับกลับสู่ช่วงรับเคสนะครับวันนี้คุณผู้ชมยิ้มกันหรือยังครับแหม
ค่ะ
ลองยิ้มดูนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยยิ้มให้ใครถ้าเรายิ้มให้คนในกระจกนะครับรับรองว่าจะได้รับยิ้มนั้นตอบแทนกลับมาทุกครั้งเสมอครับ
อืม <laughs> ถูกต้องค่ะ การยิ้มนะคะ คุณผู้ชมทำให้คลายเครียดด้วยนะคะ
ครับ
ทำให้ผ่อนหนักให้เป็นเบา อย่างเช่น
อืม
พี่หมอโกรธยุ้ยมากเลยอืมโกรธมากเลย
โกรธมากเลย
ยุ้ยก็จะนี่นะคะ คุณผู้ชมยิ้มละไม
อ้าวเหรอหายโกรธละ
<laughs> พี่หมอลองทำให้ดูหน่อยยิ้มละไมเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่ม <laughs> ประมาณว่ายิ้มเหมือนจิตเวชนะ
ยังไงเอ่ย
<laughs> ยิ้มละไมยิ้มแบบ
ยิ้มยังไงยิ้มเหมือนจิตเวช <laughs> ยังไงครับเรื่องหนักๆก็จะกลายเป็นเบานะครับยิ้มกันเข้าไว้นะครับแล้วก็เข้าคลิปคำถามคลิปที่หนึ่งเลยครับ
<laughs> อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องชาเลตค่ะ พี่หมอคะ ถ้าฝนตกแล้วรถติดแล้วถ้าหนูเครียด จะต้องทำยังไงล่ะคะ
คุณผู้ชมครับเด็กๆก็เครียดได้แหมน้องน้องชาเลตแกเล่นละครมาหลายเรื่องนะแต่สุดท้ายจริงๆแล้วฝนตกรถติดก็ยังเครียดอยู่
อืม อืม เออเสียง อืม อืม
นะครับถ้าเราเครียดจากการที่รถติดเนี่ยผมผมให้มองว่านะครับช่วงเวลาที่เป็นวิกฤตของเราเนี่ยอย่างช่วงรถติดเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นโอกาสของหลายคน
อืม
น้องยุ้ยเคยมองไหมว่าช่วงที่รถติดเนี่ยเราอะอยากให้ไฟเขียวจะแย่อยู่แล้วแต่มีใครบางคนอยากให้ไฟแดงอยู่นาน
อ่า ใช่ บางคนแบบจะสอบ
ๆอ่าซึ่ง
อืมต้องอ่าน
จริงๆแล้วเนี่ยคนที่อยากให้ไฟแดงอยู่นานมากที่สุดก็คือเด็กขายพวงมาลัย
อย่างเหมือนเรา อืมใช
เพราะอะไรครับเพราะว่าช่วงเวลาที่รถติดเป็นเวลาที่ทำรายได้ให้กับเขาแต่ในขณะเดียวกันที่เราเครียดรถติดเนี่ยนะครับ
่ อืม ค่ะ อืม
เรามัวแต่เฮ้ย โอ้โหเราเนี่ยกลายเป็นคันสุดท้ายเลยนะครับคือคือเมื่อสักครู่นี้เพิ่งปล่อยไฟแดงไป
อืม อืม
คันอื่นก็ไปหมดเรากลายเป็นคันแรกของไฟแดงพอดีเลย
อืม
เราก็มัวแต่เครียดหงุดหงิดแทนที่เราจะมองวิกฤตให้เป็นโอกาสเฮ้ยเดี๋ยวพอไฟเขียวเราได้ไปเป็นคันแรก
อืม อืม
จะดีกว่าไหมคิดอย่างนี้คิดบวกปุ๊บเราก็มีความสุขเราอยู่ในรถเนี่ยเราอาจจะอ่ะทำการบ้าน
นะ อืม ทำการบ้านอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบอ่านสคริปต์
นะครับอ่านหนังสือ รับประทานอาหารเช้าอ่านสคริปต์หรือว่าแม้กระทั่งบวกเลขทะเบียนท้ายรถ
อืม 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 ใช
อ่ะ
่
หรือลุ้นก็ได้ครับว่าเด็กขายพวงมาลัยรอบนี้เนี่ยเขาจะขายได้หรือเปล่า
อืม อืม
ก็เป็นการฝึกสมองฝึกทักษะแก้แก้เครียดได้
ใช่
หรือแม้กระทั่งบางคนนะครับเวลาที่รถติดเนี่ยเขาเล่นดนตรีในรถก็มี
อืมไม่งั้นก็ยิ้มให้รถคันข้างๆได้ไหมพี่หมอ
อ่าได้เพื่อนใหม่ดีป่ะ
อืมดี
ถึงแม้เราจะไปอยู่ในเส้นทางเดิมทุกวันนะครับแต่ว่าข้างทางเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปทุกวัน
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
ถึงแม้รถเราจะติดในเวลาเดิมนะครับแต่คนที่อยู่ข้างๆเราไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ้มให้กันนะครับได้มิตรภาพใหม่ด้วย
อื ม ใช่นะ
ทำให้เป็นท้องถนนสีขาวก็ดีนะ
ใช่ค่ะ
อ่าพอรถติดไปแล้วปัญหาที่สองมีปัญหาอะไรบ้างลองชมคลิปต่อไปครับ
ค่ะไปดูคลิปที่สองเลยค่ะ
ชื่อณัฐยาค่ะ อยากจะถามคุณหมอว่ามีแฟนแล้วอกหักอะค่ะ แฟนทิ้งไปมีคนอื่นจะทำยังไงดีคะ
อืม
อกหักแล้วเครียดยุ้ย
อกหักนะปัญหานี้
นะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
หนักอกหนักใจ
หนักอกหนักใจวัยรุ่นมากวัยรุ่นเนี่ยนะครับอกหักแล้วเครียดเพราะไปมองหาความรักที่ไกลตัวหาความรักจากคนที่ไม่จริงใจน้องยุ้ยครับคนที่คบกับเรามาแค่ไม่กี่ปีหรือไม่กี่เดือนนะครับแต่เราไปทุ่มใจเขาหมดเลยนะครับเวลาเขาทิ้งเราไปเราเสียใจแต่คนที่อยู่กับเรามาตลอด
อืม อืม ใช่ อืม ใช่ อืม
ยี่สิบสามสิบ ปีเท่าอายุเราเนี่ย
ใช่ อืม
เราไม่เคยแคร์ความรู้สึกเลยทั้งๆที่เวลาที่เราเสียคนที่ไม่จริงใจกับเราไปเขาต่างหากที่จะเดือดร้อนแล้วก็เป็นทุกข์ร้อนกับเรามากกว่าไอ้คนที่ไม่จริงใจนั้นอีก
ใช่ อืม ใช่พ่อแม่เรานะคะสำคัญที่สุดเนาะเราต้องแคร์พ่อแม่ของเรามากกว่า
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณผู้ชมเครียดอกหักอะไรเงี้ยครับเข้าไปกราบคุณพ่อคุณแม่
ใช่ อืม ใช่
ขออ้อมกอดอุ่นๆของท่านรับรองว่าปัญหาจะทุเลาลงนะครับคุณผู้ชมคิดอย่างนี้ครับถ้าเกิดเสียคนที่รัก คนที่ไม่รักเราดีกว่าครับคนที่ไม่รักและไม่จริงใจกับเราไปแค่หนึ่งคน
คนที่ไม่รักเรา อ่า
ไม่เห็นควรจะเสียดายเลยเลย แต่เขาต่างหากที่ควรจะเสียใจ เพราะเขาเสียทั้งคนที่รักและจริงใจกับเขาไปตั้งหนึ่งคน เพราะฉะนั้นใครครับที่ควรจะเสียใจเราหรือเขา
ใช่ เขาควรจะเสียใจมากกว่าใช่
ใช่ไม่ใช่เราครับ อย่ามัวแต่มานั่งเครียดอย่ามาอะไรเลยครับ
อืม
แล้วบางคนเนี่ยนะครับบอกว่า ทำยังไงให้ลืมลืมช่วงเวลาแล้วร้ายๆอย่างนั้นไปได้
อืม อืมค่ะ
คนเรานะครับ อยากจำกับลืมอยากลืมกับจำ
อืม กับจำอ่า
นะเป็นเพลงเลย
อืม
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะลืมนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องตั้งใจจะลืม แต่ใช้เวลาแห่งคุณค่าให้มีความสุขเนี่ยอยู่กับคนที่รักและจริงใจกับเรา
อืม อืมค่ะ
ไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ไปอยู่กับเพื่อนเท่านั้นปัญหาเรื่องนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องชิวๆไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ถ้าชอบโดดเดี่ยวก็ไปเข้าวัดนะฟัง
ทำบุญในช่วงนี้ได้ด้วยนะ
ทำบุญใช่
เพราะว่าเป็นช่วงอาสาฬหบูชากับเข้าพรรษานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
มีคำถามเรื่องความรักปริศนาความรักมาถามน้องยุ้ยด้วย
อืม อืม
สมมุติว่าน้องยุ้ยอยู่ในห้อง
อ่ะค่ะ
แล้วในห้องนอนของน้องยุ้ยเนี่ยมีงูอยู่ น้องยุ้ยจะเลือกตีงูตรงไหน
อืม
ระหว่างงูที่อยู่ที่ประตู
อืม อืม
งูที่อยู่ที่หน้าต่าง
อืม
งูที่อยู่บนเตียง แล้วก็งูที่อยู่ที่ใต้คานห้อยหัวลงมา น้องยุ้ยเลือกตีงูตัวไหน ห้ามห้ามตอบว่าไม่เลือกตีไม่ได้ต้องตีสักตัวหนึ่ง
ไม่ตี อ๋อ
ตีตรงไหนดีครับ
<laughs> เดี๋ยวนะถ่ายนิสัยด้วยใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยว
อ่าใช่จิตเวชคำถามจิตเวชจิตวิทยาครับอ่ะที่ไหนดีครับ
จิตเวชอืม ตีตรงประตูดีกว่า
ตีตรงประตูนะครับอ่ะเรามาเฉลยทีละข้อนะครับใครที่เลือกตีตรงประตูนะครับเป็นคนที่มีความรักแบบที่เรียกได้ว่าเข้าตามตรอกออกตามประตูแน่น่ารักไหมอ่ะแต่ใครที่เลือกตีที่ริมหน้าต่างนะครับ
อืม
เป็นคนที่ประเภทที่เรียกได้ว่าวิวาหอบ
อ๋อ
แอบมาแล้วไปเลยนะครับสงสัยไหมถ้าอยู่คนที่เลือกตีงูบนเตียง
ค่ะ สงสัย
อ่ะเป็นคนประเภทรักสนุกไม่ผูกพัน
โอ้โห
แต่ถ้าเลือกตีงูที่อยู่ใต้คานล่ะห้อยหัวลงมารู้เลยใช่ไหม
<laughs> อ่า ไม่รู้ยังไม่รู้อยู่ดี
เตรียมจองหมู่บ้านคานทองนิเวศเอาไว้
<laughs>
คนที่มีความรักประเภทนี้อาจจะต้องขึ้นคาน
พี่หมอรู้ไหมทำไมยุ้ยเลือกข้อแรก
ทำไมอะครับ
เพราะไม่อยากให้มาสกปรกที่เตียงอะไรเงี้ยก็เลยแบบจะไปตีตรงประตูเลือดจะได้เลอะจะได้แบบเออ
อ๋อ ประตูก่อนทั้งๆที่เรานั่งอยู่บนเตียง ไม่ใช่ นะครับอ่ะผ่านไปแล้วสองข้อคลายเครียดกันไปได้แล้วลองมาดูคำถามข้อที่สามครับ
<laughs> อ่าค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอานนท์นะครับอยากจะถามคุณหมอกอล์ฟว่ามีอาหารอะไรที่กินแล้วใช้สำหรับแก้เครียดได้บ้างครับ
อ่า คุณผู้ชมครับอาหารแก้เครียดเหรอครับพูดแล้วก็มาถึงตรงนี้เลยนะครับอ่ะเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารก่อนนะครับตอนนี้ต้องแนะนำก่อนนะครับคุณช้างนะครับภัสวัฒน์เทพนิมิตนะครับสวัสดี
อืมค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่ช้าง
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
อาหารแก้เครียดของเราคืออะไรเปิดเลยเดาดาดาเลยนะฮะ
ช้าง
โชว์เลยครับ เป็นอาหารทะเลนี่เองนะครับ
อืม
มีอะไรบ้างครับพี่ช้าง
อืม
ก็อันนี้จะเป็นปูม้านะครับ
ครับ
แล้วก็มีหอยหวานตัวใหญ่นะ
อือฮึ
อืม
ครับ สามสิบถึงห้าสิบ ตัวโล แล้วก็มีหอย star shell ที่นำเข้าจากญี่ปุ่น
อืม อื
ครับ
ม
ตอนนี้ฮิตนะครับในต่างประเทศค่อนข้างฮิต
อืมหอยสตาร์เชล
อือฮึ
แล้วนี่เป็นหอยเชลล์สดนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีปลากระพงเป็นๆ แล้วก็เรา
ตัวเบ้อเร่อเลย
อืมอืม
ปลากระพงเป็นๆ แล้วก็เราก็น็อกน้ำแข็งมา แล้วก็ เอ่อย่างย่างเกลือธรรมชาติ
อืม
ย่างธรรมชาตินะ แล้วก็มีกุ้งแม่น้ำ
อืม
โอ้แล้วก็มี
ค่ะ
ธรรมชาติ แล้วก็มีกุ้งแม่น้ำธรรมชาติตัวใหญ่
ตัวใหญ่อีกนะครับ
อืม
โอ้โหอย่างนี้
ของบ้านเราปะคะพี่ชาติ
ของบ้านเราครับ
อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับเออพี่ช้างอยู่ที่ตรงไหนนะครับ
ครับ อยู่ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมครับ
ร้านพี่ช้าง
อ
อืมแหมืใครที่อยากผ่อนคลายอยากไปเที่ยวนะครับ
ม
ในช่วงวันหยุดอย่างนี้นะครับ
อ่า
ถ้าไม่ได้อยากไปทะเลไกลๆ
ใช่
ไปคลองลัด
ใช่ครับ มะยมตลาด
มะยมอยู่ที่จังหวัดไหนเนี่ย
ของรัฐมะยม
อยู่ทุกคนอาจจะคิดว่าไกล แต่จริงๆแล้วอยู่ที่ เอ่อ พุทธมณฑลสายหนึ่งครับ
อ
อืมไม่ไกลืนะขับรถผ่านเพชรเกษมไปแป๊บเดียวถึงแล้ว
ม อ่าค่ะ
ใช่ใช่ครับ ตลาดน้ำคลองลัดมะยมครับ
นะครับแล้วมีโอ้โหอาหารทะเลแบบเพียบเลยนะครับอาหารสดๆทั้งนั้นเลยนี่ราคาแพงไหมพี่ช้าง
อืม
บางคนคิดว่าแพงนะ แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้เน้นขายแพงเพราะว่า
อืม ครับ
อืม
หนึ่งก็คืออยากให้คนไทยเนี่ยได้ทานของดีแล้วราคาไม่แพง
ครับ
ค่ะ
เวลาเข้าร้านอาหารปุ๊บเนี่ยทุกคนจะบอกเตรียมตังค์ไปเลยเป็นหมื่น
อืม
อืม
แต่ถ้ามาร้านผมเนี่ย เตรียมตังค์มาเท่าไหร่ก็ซื้อได้
อืม
ยังไงครับ เท่าไหร่ก็ซื้อได้
อย่างหอยเชลล์เนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
สามปีที่ผ่านมาขายตัวละห้าบาท ก็ยังตัวละห้าบาทเหมือนเดิม
อืม โอ
หอยเชลล์ตัวละห้าบาท
้หอยเชลล์ตัวละห้าบาท นี่นะคะคุณผู้ชม
สามปีที่แล้วเนี่ยกับปีนี้นี่มันต่างกันเลยนะ
เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
อืม
นะครับ เศรษฐกิจอะไรก็ต่างกันแต่ปัจจุบันหอยเชลล์ก็ยังห้าบาทอยู่เหรอ
อืม
ใช่ครับ
โอ้โหอ้าวแล้วอย่างปูม้าล่ะครับ
ปูม้า ก็ สมัยก่อนก็จะขายเป็นเป็น
อือฮึ
อืม
เป็นเป็นเป็นโลใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้บางคนบอกว่าเอออยากทานบ้างอยากเห็นปูไม่ดีบ้างอะไรบ้างเราก็ต้อง
อืม
ผ่าครึ่งตัวให้เห็นแล้วก็นึ่งให้เขาเลย
ครับ
อืมค่ะ
ครึ่งกิโลเนี่ยก็จะขายแค่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
อืมร้อยห้าสิบ
นี่นี่นี่คือครึ่งกิโลนะครับ นี่คือครึ่งกิโล
โอ้โหขายอย่างนี้จะไปได้กำไรอะไรครับเนี่ยพี่ช้าง
อืม เออค่ะพี่ช้าง
ก็ กำไรเรา กำไรแต่ว่าเราคิดว่าเรากำไรน้อยพอแล้วครับ
อืม
อืม
เพราะไม่งั้นเนี่ยบางคนก็ไปทาน แล้วแพงอ่ะก็เครียดอีกเหมือนกัน
อืม เครียดใช่อาหารแพงไปถึงแล้วกระเป๋าตังค์แฟบเครียดกว่าเดิมนะ
อืมค่ะ อืม
นี่ทานทานได้ทานได้ ทานได้ทุกระดับครับ ตั้งแต่คนที่ขับรถเบนซ์จนถึงคนที่
อืมค่ะ
ขับรถเมล์
อือหือ
อื ม
ขับรถเมล์กินหอยหอยเชลล์อันละห้าบาทนี่ก็สบายนะกินได้หลายหลายตัวเหมือนกันนะ
เนี่ยค่ะ ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหม เออแล้วก็กุ้งล่ะ
ดูกุ้งดิพี่หมอ
กุ้ง ถ้าเป็นกุ้งแม่น้ำแท้นี่นะครับ
ค่ะ
สี่นี่นี่คือไซส์สี่ตัวโลนะครับ นี่สองตัวนี่ครึ่งโลนะครับ
อ่า
ครับ
อ่า ตัวเนี้ยสามร้อยห้าสิบ
ครับ
อื
โอ้โห
ม
ถ้าหนึ่งกิโลนี่เจ็ดร้อยครับ
เนี่ยนะ เดี๋ยวยกให้ดูนะคะคุณผู้ชม
ไปภัตตาคารนี่ไม่ได้นะครับ
อ่า
ภัตตาคารก็ตัวหนึ่งอย่างน้อยก็หนึ่งพันนะครับ
อ่าหนักนะคะ
นี่
พันห้า
สาม
คุณผู้ชม
ขึ้นนะครับ
ร้อยห้าสิบเองนะครับ
อืม
อือหือแล้วยังมีปลากระพง
คุ้มมากเลย
ปลากระพงก็
ตัวยักษ์อีก
ตัวยักษ์อีกครับ
อันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณคือถ้าเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ก็จะขายประมาณสองร้อย